เพื่อนสนิทของคู่อาสวะ คู่อาสวะมีเพื่อนสนิทหลายคน ล้วนเป็นฝ่ายในหรือชั้นในด้วยกัน เช่น อนุสัยนอนจมอยู่ในจิต โอคะ ห้วงน้ำในจิต โยคะ ประกอบในจิต สังโยค หรือสัญโยชน์ ผูกจิต เพื่อนสนิทเหล่านี้จะมีหลายคน หลายกลุ่ม หรือจะเป็นคนกลุ่มเดียวกัน กลุ่มเดียวกันแต่มีหลายชื่อหลายอาการ ก็ยากจะบอกได้ เพราะเป็นชั้นใน คู่บารมีเท่านั้นจึงจะรู้ได้ ยกตัวอย่างเช่น อนุสัย ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทคู่หนึ่งของคู่อาสวะ มีหน้าที่สร้างภาวะสามอย่างแก่นครสามี คล้ายๆกับคู่อาสวะ คือ ราคะ ความย้อมให้ติด ปฏิฆะ ความกระทบ อวิชชา ความไม่รู้ พระพุทธเจ้า องค์พระบรมครู ผู้ทรงรู้ทรงเห็นตามเป็นจริง ได้ตรัสชี้แสดงว่า อนุสัยสิ่งที่นอนจมเป็นตะกอนอยู่ในจิต มีสามคือ ราคานุสัย อนุสัยคือราคะ สิ่งย้อมใจให้ติด ปฏิฆานุสัย อนุสัยคือปฏิฆะ สิ่งกระทบใจให้ไม่ชอบ อวิชชานุสัย อนุสัยคืออวิชชา ความไม่รู้ในทุกข์เป็นต้น ดูก็คล้ายๆกับอาสวะ ดังจะเทียบกันทีละข้อ ข้อที่1 กามาสวะกับราคานุสัย กามกับราคะดูก็มีลักษณะเป็นอย่างเดียวกัน ต่างกันแต่ชื่อที่เรียกตามอาการ คือเมื่อดูอาการที่รักใคร่ปรารถนา ก็เรียกว่ากาม เมื่อดูอาการที่ติดใจยินดี เพราะถูกย้อมใจ ก็เรียกว่าราคะ จะว่ากามมาก่อนราคะ หรือราคะมาก่อนกามก็ได้ จะว่ามาด้วยกันก็ได้ เพราะความรักใคร่กับความติดใจก็อยู่ด้วยกัน ตกลงว่าเป็นอย่างเดียวกัน ข้อที่2 ภวาสวะกับปฏิฆานุสัย ดูจะมีลักษณะต่างกันอยู่ เพราะภาวะหรือภพ คือความเป็นนั่นเป็นนี่ ปฏิฆะคือความกระทบใจให้ไม่ชอบ แต่ก็เนื่องการชอบกลอยู่ จะมีความกระทบได้ก็ต้องมีที่กระทบ ถ้าไม่มีที่กระทบ การกระทบก็ไม่เกิดขึ้น เหมือนอย่างคนสองคนเดินมากระทบไหล่กัน รถสองคันแล่นมากระทบกัน เหตุการณ์ดังกล่าวนี้มีขึ้น ก็เพราะมีคนสองคน รถสองคันขึ้นก่อน แล้วคนสองคน รถสองคันนั้นเดินมา หรือแล่นมาสู่จุดเดียวกัน ไม่หลีกกัน ความกระทบจึงเกิดขึ้น ความกระทบทางใจก็เช่นเดียวกัน จะต้องมีสองสิ่งทางใจวิ่งมากระทบกัน ในสองสิ่งนั้น สิ่งหนึ่งก็คือ ภวะ ความเป็นนั่นเป็นนี่ในใจนี่เอง ความเป็นดังกล่าวที่เป็นชั้นในสุดก็คือ ความเป็นเรา ดังที่องค์พระบรมครูตรัสเรียกว่า อสมิมานะ ความสำคัญหมายว่าเรามีเราเป็น หรืออหังการ หรือที่เรียกว่าอัตภาพ ความเป็นอัตตา ความเป็นตนก็คือความเป็นเรานี่เองแหละ เรียกสั้นๆว่าตัวเรา อันตัวเราที่มีอยู่ในทุกๆคน องค์พระบรมครูตรัสว่า เป็นเพียงความสำคัญหมายว่าเราเป็นเท่านั้น หาใช่เป็นสัจจะโดยปรมัตถ์อย่างละเอียด เมื่อมีตัวเราขึ้นแล้ว ก็ต้องมีของเรา ทีนี้ก็ต้องมีเขา มีของเขา และตัวเรานี่เองเป็นจุดกระทบของอะไรๆทุกอย่าง ความกระทบจึงมีขึ้นได้ หรือจะกล่าวว่ามีจุดอะไรขึ้นในใจก่อน ตัวเราก็วิ่งเข้ามา เกาะจุดนั้นก่อเป็นตัวเราของเราขึ้น ดังนี้ก็ได้ ส่วนข้อที่3 อวิชชาสวะ กับอวิชชานุสัย เห็นได้ง่ายว่าเป็นอย่างเดียวกัน ฉะนั้นอาสวะกับอนุสัยจะว่าเป็นเพื่อนกัน หรือเป็นคนเดียวกัน แต่มีหลายชื่อหลายอาการ ก็สุดแต่จะดู ข้อสำคัญดูให้เห็นก็แล้วกัน บรรดาผู้มาบริหารจิตคือผู้มาพยายามให้เห็นอาสวะ หรืออนุสัยในจิตตนคร คือใจของตน การดูให้เห็นคือการไล่ให้พ้น เพราะอาสวะหรืออนุสัยนั้น เปรียบเหมือนผู้ร้ายที่รู้ตัวว่าเป็นผู้ร้าย ไม่ต้องการให้ใครพบ ใครรู้จักจำได้ เมื่อมีผู้พบเห็นจำได้รู้จัก ก็จะหลบเลี่ยงหนีไป การดูให้เห็นให้รู้จักหน้าตาของอาสวะ จึงเป็นการบริหารจิตที่ถูกต้อง อันจะให้ผลเป็นความสะอาดของจิตยิ่งขึ้นทุกที